ขึ้นตา สั่งเลยบาดนี้ นกโยงมาแสงใดเด้นี่เนาะหางนกโยงเนาะให้พี่น้องไอ้สีเขียวนี่ ใช่ป่ะคะปืนอาจ้าเอ อ่ะสวัสดีป้าลุงเลยลูก
เอาไปที่ป่าตรง
ฮะวันนี้ก็เฮากับสิพากันมา หั่น
หัน
หวาน
วัด
ตากไว้เนาะ
ตากใบ
อ่ะกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
โอ้มันคือแบบเป็น
คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ
แม่มันก็เป็นแบบนี้
เรามาอยู่ทางในและต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่ น้องเปลล์คือเก่าให้พี่น้องเลย
ได้ค่ะ
อ่ะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวโดบัดนี่มีผัดเอ้ยยังผลห้องมีเนาะผลห้องผัดมีบ่ยัง ใบพัดบ่
ใบพัดนี้
อ่ะเห็ดอยู่เห็ดยังเห็ดเป็นบ่
เป็น
ลองพัดบังดู
หั่น
นี่มันต้องเอาไปทางข้างสิลูกนี่นี่ อ่า อยากไล่มาใส่บ่เป็นแต่บัดนี้ เบิ่งมันบ่ถึกทางเลย ต้องว่าพี่ อืมลองผัดบังดู เออ <laughs> มีคนบ่ได้ <laughs> เอ้ยเนาะ นี่ครับสิมาหั่นหวานให้พี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ได้
แม่เขาอยากเอาอันนี้มันออก
เอาออกให้ยังดูเอาออกมันก็รุดไปแล้วอ่ะ
เอาก็หันคนเอาออกด้วย
ถ้าออกนะรุดบ่ได้ได้นะ
เอาก็ไปทาเพื่อนเลย
เอา
เอาไปซื้อไหม
ชื่อใหม่ว่าจะใส่อีกเบิ้ง อันนี้เพิ่นใส่เด็กไว้นี่เด้นี่ นี่เพิ่นกันบ่ให้มันออกนี่แต่บ่ เวลาเจ้าจะไปเก็บเจ้าก็ห้อยไว้สิ
มีอะไรใส่กับมือเขาก็ต้องหอยเรือ
โดยเวลาจะเห็นกระโมยเจ้าก็ห้อยไว้
คำ คำเขาอยากบีก็ต้องเอาบีแบบนี้บ่
แม่นโด
คำคืออะไร ต้องเดียวทั้งสี่บ่
โดย
นี่มันคือบ่ได้มันยังไง
อ้าตัวเอาถึกข้างเลยเออได้เลย
เย้
<coughs> งามเนาะ
แม่
โดย
แม่ผู้ใหญ่เพิ่นก็ต้องใส่แบบนี้
เออสีดอกเพิ่นวีมาสิดอกเพิ่นวีเบิ่งเบิ่งแม่สิบอก ใส่บ่เป็นก็อยากไล่ให้พี่น้องเอ้ยไปย่างริมโขงเมื่อวานคืนนี่แหละ เอ้า
แม่ ต่อยัง
ย่างริมโค้งแล้วก็เมื่อวานนี่ก็สิมีผู้ใหญ่เพิ่นเลี้ยงข้าวแน่ให้พี่น้องเอ้ย ก็ขอบุญขอบคุณทางไอ้
แม่
เอ้ยกับอ้ายเพิ่นอยู่ต่างประเทศเมื่อเพิ่นมาจากต่างประเทศเมื่อพี่น้องเพิ่น่
แม
เลี้ยงข้าวทีมงานวานนี่เนาะ
แม่ต้นไหนที่ผ้าเนี่ย
ก็สิพาเดี๋ยวนี้แล้ว
เออจะกระผ้า
โดย
จริงจริง
ไหน อันนี้บ่ ห้องวัด อ้าวคือบ่เห็นหัวแม่เนาะ
ว่า
เริ่มแป๊บนึง เจ็บคอ หัวบ่เห็น
โอ้ ย เขาแบบอยากเธอเราจะไปใช้มันกดใจ ทางเขาอยู่ไหน ยะ ก็ปีดีดีจะมีคนมา ทางเขาแบบ ยะ ก็ปี ดีจะมีคนมา อยาก
วีวีวี โอ้ย
แม่
โอ้ย
นกมันขยับอยู่สายไฟแค่
ไม่ใส่ใส่ไฟ
เอาล่ะ
ม่านหวานตากแดดไว้ก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยสิเน่าอะไร หวาน ลายหวานอยู่เนาะ
อ้าวแกบอกเอาเลย
จะจะเอามาฝานไว้เลย อันนี้จะเป็นหวาน
แม่
ดีนกขาวค่ะพี่น้องถ้าว่าพอใดบ่เป็นแห้งๆเนี่ยก็กินต้มเช้า
แม่อันนี้ล่ะ
ถ้าพอใดเป็นแห้งมากก็ต้มก็บ่ค่อยเช้าเช้าแต่นั่นก็บ่เช้าพี่น้องอันนี้เป็นขี้มิ้น
แม่อันยังอันนี้ค่ะ ที่เหม็นให้อยากกินนมแม่
อันนี้สิเป็นหวานดีวานของพี่น้อง เป็นห้องหวานดีวานให้พี่น้องเลยค่ะ แม่น้องเปลวก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะ
แม่ถ้าไปเอาหน้ากันนะ
ว่า ว่ากินแล้วเศร้าบ่อะไรเราว่ามันเป็นหวานดีวานนะต้มกินเช้าหวาน คนในบ้านนี่ก็ เพิ่นไปบูชาเอาอยู่ได้ค่ะ บูชาเอานำ เพื่อนแม่ย่าของแม่น้องเปลวเพื่อนแม่เฒ่าน่ะ พอเราปลูกไว้ นี่ก็ยังบ่มีประสบการณ์เด้อพี่น้องยังตอบบ่ได้ว่าสิเซาแท้บ่เนาะ ผ่านไว้ให้พี่น้องควรจะต้มกิน ถ้าได้เป็นเบาหวานกามาเอาต้มกินก็ได้เด้อเด้อบูชาเอาแล้วพ่อพี่น้องเลยถ้าบูชาบ่เค็ดบ่คิ้วเด้ <laughs> ต้องบูชาเอา ถ้าเพิ่นฟานกันแนวไหน
แม่
โดย
แม่มันของมันอยู่ไหนน่ะ
โอ้ยข่าวทางประตูบ่จอกคนเยี่ยมเลยด้วยไล่ไปแล้ว
แล้วก็ตรงนี้มันเปิดอะไร
ข่าวทางประตูแม่ย่างเลยแม่นั่งนี่แหละ ทางประตูไม่หลับหน้าวะเนาะ เห็นแต่ เห็นอยู่บ่ให้พี่น้องเลย อยู่ไกลวะเนาะเบิ่งกันโอ้ แม่น้องเปลวเป็นท่านอาบน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาซอยหวานไว้ก่อนมื้อนั้นมื้อนี้อยู่หลดบ่พอสิได้ซอยไว้ มันสิเน่าเลย บ้านเอามานะแม่เฒ่าให้พี่น้องเพิ่นให้แม่น้องเปลวเอามาปลูกไว้ ย่านมันรับแนวเพิ่นน่ะ มาปลูกไว้ก็ จักสิได้แล้วพี่น้องวิธีปลูกหวานเพิ่นก็โอ้ คือแม่น้องเปลวเนี่ยบ่ค่อย บ่ค่อยรู้เรื่องหวานปานใดเนาะ เวลาปลูกแม่น้องเปลวปลูกไปเลยนะพี่น้องเอ้ย บางหวานสนิทก็สิมี ธูปเทียนบ่ <coughs> ดอกไม้เนาะขันห้าเวลาไปปลูกอะ อันนี้แม่น้องเปลวก็ยังไม่ได้ไปถามทั้ง ยารายละเอียดหรอกว่าต้องปลูกได้ไหนได้ไหนเนาะว่ามีเทียนบ่อะไรประมาณนั้นให้พี่น้องเอ้ย ก็มาเพิ่นบอกมาอยู่ห่างที่ก็ลืมเลย เด้อให้พี่น้องเอ้ยอันนี้มันจะเป็นหวาน <laughs> อุ้ยตัว อันนี้จะเป็นหวานดีบ่หวานเด้อให้พี่น้อง คนในบ้านนี่ก็เพิ่นก็เอาไปต้มกินอยู่เนาะ หวานดีบ่หวาน นี่แม่น้องเปลวช่วยตากแดดไว้ เวลาต้มกินก็ต้มกินเจ็ดฟานให้พี่น้องเลย หวานยังก็ตามเนาะกินเจ็ดฟานอย่างเดียว อันนี้ก็คือยาพื้นเมืองเขาให้พี่น้องยาพื้นบ้านเลย ถ้าผู้ใดเป็นหมอยาเนี่ยโอ้เฮ็ดยาได้สบายเลยให้พี่น้องเลย อันนี้เอาไปปลูก แพมง่ายไหมพี่น้องนี่ไง มันมันแตกงอก ยาพื้นบ้านหรือว่ายาแผนปัจจุบันเนาะให้พี่น้องเอ้ยได้แต่ไปสะดวกแบบใดเนาะ กินตัวนั้นมันบ่ดีก็มากินตัวนี้กินตัวนี้บ่ดีก็หันใส่ตัวนั้นให้พี่น้องเอ้ยมีหลายทางเลือก ซอยตากแดดไว้เวลาเขาไปต้มเขาก็ต้องล้างน้ำอีกนะพี่น้องเอ้ย ทางสาวน้อยก็ขึ้นไปเทิงเฮือนก็บ่เห็นลงมาเลยพี่น้อง ไปเลย แล้วก็ก็ หวานอันที่ดีนิ่วเนาะเอาแล้วมาพัดเพิ่นได้ไว้พี่น้องเลย แม่น้องเปลวก็ได้ตัดไปปลูกไว้แล้วให้พี่น้องเลย อันนี้แม่น้องเปลวก็เอามาตากแดดไว้ให้พี่น้อง หมูซาเอามาพัดเพิ่นตะกี้แหละเหลือซ้ำนี้ให้พี่น้องเลย เอามาแล้วก็สิแบ่งให้ทางแม่ย่าเพิ่นไปปลูกนำแน่ สิออกเดืองๆไว้นี่ให้เพิ่นเดืองๆงาม หอม ผู้ใดเป็นเบาหวานก็ต้องใช้เวลาต้มกินเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปะตากแห้งไว้ก่อนเฮากับโหในอนาคตเฮาเนาะไปพี่น้องโรคภัยอู้ มันก็ถามหาได้ตลอด สำหรับโรคเบาหวานเนี่ยรับ อาชีว่าว่าน้ำบ้าน แม่ น้องเปลล์เนี่ยเกือบทุกคนเลยพี่น้องเลย ทำอะไรแบบนี้ความอ้วนแน่นะ จะเป็นโรคเบาหวานกันทุกคน ตะกี้ว่าได้มีโรคเบาหวานชั่วโมงมีแต่คนเป็นโรคเบาหวานทั่ว มาใหม่เลยได้โรคอะไร กินแต่ก็น้ำตาลเนาะแต่น้ำตาลช่วย ขาดน้ำตาลบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเห็ดอยู่เห็ดกินกันเลย บ่ได้ใช้น้ำตาลคือว่าบ่แซ่บว่าซั่น ตะกี้ว่าขาดเป็นนัวบ่ได้บัดนี้ขาดน้ำตาลก็บ่ได้บัด อยากเน่าเลย เน่าแล้วพี่น้องเลย หวานดีบ่ค่อยอยากแพ้ให้พี่น้อง หวานดีหายากเนาะ แม่ แม่ น้องเปลล์จะ ผ่านไปเรื่อยๆพี่น้องเลย ไอเบลเอ้ย ไอเบล เบล สมอยแจัดให้พี่น้องขึ้นเฮือนแล้วก็สมอยเลย เน่าหมดเลย โอ้เน่าหมดเลยพี่น้องเลยเพราะว่าถึงเวลาเป็น ลงขุมใหม่เนาะปลูกนี่แหละเดือนหกเดือนยังถึงเวลาเป็นเสื่อมสภาพได้เหมือนกันค่ะโดย
แล้วแม่
เน่าไปแล้วไปใช่น่ะไม่ว่าเห็น
โอ้ยไปเอานมมานี่
แต่นุ่ม
อ่ะ
โอ้เนาะ พี่ยามานั่ง
กระบอกกระบอก
อ่ะไปชิโห่เนาะตัวบอกแม่
บอกเออ
บอกตอนใดก็บ่ได้ยิน
แม่
เน่าบ่ได้
เอาไปเอานมก่อนเด้อ
เดี๋ยวเอาไปปลูกนะมันแตกงอกเลย เน่าบ่ได้
แม่ก็เออ
จะบอกว่าแม่เอ้ยตานุ่มแน่จะบอก คือบ่ได้ยินเนาะ
แม่ เอาเอานมมาเด้อเด้อแม่น้องเอ้ย อ๋อ
เคยเฮ็ดยัง เคยกินข้าวบ่
อือฮะ
เคยกินข้าวบ่
เอื้อยบอกว่าอย่าเพิ่งมา
เพิ่งมา
เอื้อยเอื้อยเขาห้องเลย
เคยเข้าห้องแล้ว
กินข้าวแล้วก็ไป
กินข้าวแล้วก็ไป
อืม กินข้าวหน่อยเดียวนึง
อืม
เออเดี๋ยวไปเอาเอาพ่อกันเลย
นะ
มาเอาไป
อืมเอาบ่ได้
ไม่เอื้อย ไม่เอื้อย เนี่ยบอก
อืม
ไม่เอื้อยเนี่ย
โอ้ยยากขนาด
อันนี้
เอ้า
ซื้อแล้วพริกน้ำบัน
เน่าบ่ได้ ซื้อก็ร้านจีนพุ่นแหละซื้อก็
แม่มัน
นี่ถามเพิ่นว่าอั่นติดแมงวันมีบ่กาวติดแมงวัน เพิ่นก็ให้แล้ว
เอาก็คุณบอกว่าผม
มีแต่สิบ่มี
ไปบ่แมงวัน ไปบ่บินไป
เพิ่นมาบ่มีก็มาแล้ว
ไปบ่ ไป อาจจะพัง
บ่รู้คือกันแม่บ่จักแม่ก็บ่ค่อยได้ซื้อ
จะจะ
เอานำแผ่นแหล้วแต่แผ่นห้าพันจ้ะ
มันจะปีแบบนี้
ที่แผ่นสองพันน่ะขึ้นมาห้าพันแล้วบัดจ้ะ
มันเป็นแบบนี้ นี่
อืม
เดี๋ยววิลาสีเอาวิลาสี วิลาสี อย่าเด็กอะ วิลาบ่อยากวิลาบ่อยากบีก็ต้อง
เวลาสิดอก
วีดา
เว
เบ
<laughs>
บี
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 เบ
เอ ลา ลา เวลา ไปไปก็เต็ม
ยังบ่ฮู้ว่าจะพันเด็ด
เอาก็ถือเงินไปสิบพันหันก็เอาออกไปว่าเอาสองอันเด้อ
เพิ่นบ่ฮู้ว่าราคาจักพัน
ถ้าว่ามันแพงก็เอาอันเดียว
จักพัน
เราก็บอกเพิ่นที่เราถือเงินมาสิบพันเจ้าขายอันเท่าไหร่
ไปเอาคลามากับข้าว
อืม
เอาสิอยู่กับเอื้อเปียว
ไปจับนู่นจับนี่เด้อ
เออ
ถ้าก็บ่ต้องไปดอกไล่ออกหั้นนะบ่ออกดอก เอาแพรพวดเฮ็ดคือแม่พวดว่าน
เฮาว่าว่ามอนเฮาว่าว่ามอนอันอันข้างในอ่ะมันเหลือแต่สามตัวผ่ามันเบิดเลย
เออ เร็วเร็ว
ผ่าไปเบิดเลยเลือดเลือดออกหลายๆ
เร็ว เร็วเร็วเร็วมันขาแต่สองอันนึง
ผ่าไปหลายเลย
มันขาจังกันนึง
ถ้าบอกข้างนอกอะไรเนี่ย มันเป็นมอนน้อยหน่อย
นี่
สบายดีป้าลุงนะ
เปลวเปลวเปลว เปลว
เดี๋ยวเบิ่นโรงเรียนเอิ้นนี่ไปหาซักกระเป๋าโรงเรียนไป
เปลวเปลวเปลว
มามามาใส่มาหมองนี่
เปลวเอ้นี่คืออิหยัง
เอาบ่รถหะหะหะ เนี่ยขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาแล้วตกแห้งๆแล้วก็เอาให้พี่น้องเลย ตกทางบ้านใหม่ให้พี่น้องเลยน้ำอังคันนาอยู่
เปลว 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 อืม อิหยังอันนี้ค่ะ บีบีคือซิมนี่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 โอ้
ขึ้นฝนมาแล้วให้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย คนยังบนลงมา
เนี่ยมืดมาแล้วเด้น่ะ มืดมาแล้ว
เอาเรื่องเสียใจ
บ่ต้องไปแล้วลูกเอ้ย
พ่อ
ฝนสิมาแล้วเบิ่งแน่
ก็เห็นมันเศร้าก็ได้แม่เห็นเนาะ
น่ะฝนแมงวันหลาย ถ้ามีกินเนี่ยยังคักเลยพี่น้องแมงวัน
เบบีบีเธอเจอใจเธอเบบีแค่เบบี เบบีเจว้าว้าว้า เบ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 ฮี
อืม
โอ้โห
หันไหล ประตู ประตู เห็นบ่
โบแม่
ในลายรถกันนะจ้ะโอ้ยมา
โบแม่ไม่เป็นคน
ตึกค้อนตึกค้อนเพิ่นบาทหนึ่งคือสิบ่กล้าไล่ดอกเนาะ
มันคือตอนนั้นเพิ่นอันเพิ่นสิเอานั่นใส่ยังแล่นแล้ว
<laughs> ตาย่ำตื่นเพิ่นได้จะหน่อยเนาะมา
ให้น่ะ
เดินดู
มานะ
มามันได้รถเพิ่น
ปืนยิงอะ
เร็วเอานมมาให้กันแม่กันสะดุก
จะลุกแล้ว น้ำกล้อง
เป็นไปทางคือตลก เอ้ย เอาไว้บะตากแดดไว้บัดนี้ เพราะว่ามันแห้งแล้วแค่นี้เราสิใส่ถุงยางไว้กะ เวลาอยากต้มกินก็ต้มกินเลยนะพี่น้อง
ตักแดดน่ะ
นี่ หวาน ประมาณชิเน่าเลยเด้ มันแบบว่าเขาปลูกแบบมันแพร่นะพี่น้องเลย แม่น้องเปียวปลูกไว้ปีกายเลยเนาะ อันนี้แม่น้องเปียวก็เอาไปปลูกแล้วหัวหน่อยหนึงให้พี่น้องเลย อันนี้ก็สิเป็นขี้มิ้น สิซอยตากแดดไว้ก่อนอันนี้ก็ได้ จะมาฟอกผิว <laughs> ขี้มิ้นนี่ เห็นกับเจ้าเฮ็ดขี้ฟอกผิวกันหลายแท้เนาะให้พี่น้องเลย อ่าโอเคสำหรับให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปียวกับสิขอลาให้พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะ อ่าเอเวลเอ้ยสบายดีป้าลุงนะลูก เอเวล เวล
ไป
อ่ะ
ป่าลุง
เฮ้ยสบายดีป้าลุงก็นอนใช่ไหมจ๊ะ นั่งเหรอวะ อ่ะอ่ะบอกภาษาจีนอยู่
ภาษาจีนภาษาลาวภาษาจีนภาษาลาวภาษาจีนภาษาลาว
โอ้ ยเมื่อยเลย <laughs> มันก็เป็นความจะบอกแหละภาษาจีนภาษาลาวอะไรเนาะ
นี่
อ่าโอเคสำหรับให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาสบายดีสบายดีป้าลุงเลย
เอ๋ ยังสวัสดีป่าลุง